ลุย อันนี้วันนี้ล่าสุดดาบพิฆาตอสูรก่อน สิบสองซอง น่าจะหมดเชลฟ์น่าจะของเพิ่งลงนะ ผมก็น่าจะได้ครบ ครบแพ็คเขาอะแต่ไม่รู้จะมีอะไรดีๆหรือเปล่า ซาเนมิสมส่วน กับอะไรวะ เกียวเมมีแล้ว เหลือไอ้ซาเนมิเนี่ยตัวเดียวป่ะสมส่วน ไม่มีอะไรขาดขาดไอ้พวกตัว เอส ดี น่าจะครบหมดแล้ว <coughs> นี่มันไม่มีไอ้นั่นนะอ๋อภาคนี้มันไม่มีไอ้ <coughs> ตัวน้องเลยนะ จำไม่ได้หรอก ซาเนมิ <coughs> โอ้ย ไอแหลก อุ้ย อ่ะนี่ต้องไว้นี่ เก็บ อุ้ย ชน เอ็นนี่ไม่รู้ครบอย่างเนี้ยยังไม่ครบเลยว่าเอ็น <coughs> เดี๋ยวแกะ โอเล้งย่าต่อ เฮ้ยเออมีคนฝากหาสติกเกอร์ เดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนมีซ้ำเยอะ เผื่อเขาจะ <coughs> สติกเกอร์เซย่าก็ยังมีคนอยาก ขาดเบอร์นู้นเบอร์นี้อยู่ เบอร์ธรรมดาแต่ว่ามัน เบอร์ธรรมดาก็ตอนนี้รู้สึกไอ้เบอร์ต้นๆนะไม่ออกเลย สำหรับสติกเกอร์ นี้มีคนเก็บครบไปแล้วนะหนึ่งเห็นลงอยู่ในกลุ่ม เก็บได้ เอส อาร์ ครบสามแบบแล้วก็สบายแล้วที่เหลืองานง่าย เรานี่ขาดอีกหนึ่งใบใบที่สามสุดท้าย แต่ถ้าได้อะไรก็ได้เอามาก่อนเอาไว้แลกเผื่อ หาคนแลกได้ <coughs> ตอนนี้ยังไม่เจอโจรนะเขามิจฉาชีพกำลังระบาดต้องระวัง ตลาดในซบเซาโดนโกงกันยับเลย มันเยอะเทคนิคแม่งโคตรเยอะ <coughs> แต่บางคนมันก็หลอกแบบน่าเกลียดเกิน ที่บอกว่าให้เอากาเอาการ์ดเราถ่ายรูปกับ และเขียนชื่อมันนี่ทุเรศสุดแล้วคือตั้งใจโกงเลย <laughs> แล้วจะเขียนชื่อมันไปเพื่อ <laughs> เพื่อจะได้เอาไปหลอกไงฮะไปลงหลอกว่ามันมีแต่จริงๆแล้วแม่งไม่มี เลวจริงๆ เดี๋ยวนี้มันเทคนิคการโกงเยอะต้องระวังเอาเองนะครับ อันนี้ก็จะซื้ออะไรก็ ดูดีๆฮะเช็คข้อมูลดีๆ อย่างน้อยก็ถาม ถามคนในกลุ่มในเฟซอะว่าคนนี้เป็นไง หรือไม่ก็ขอเครดิตมัน ถ้ามันจะปลอมเครดิตก็ ยอม <coughs> โจรมันมาทุกรูปแบบจริงๆ เรายังโชคดีไม่โดนก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรตอนนี้จะกลายเป็นคนขายอย่างเดียวแล้วไม่ ไม่ซื้อไม่เคยซื้อซื้อเหมือนกันเนี่ยซื้อ แต่ว่าซื้อจากคนเจ้าใหญ่ๆไงที่แบบเขา นะค่อยชัวร์หน่อยที่แบบเออเห็นว่าขายมานานอะไรอย่างเงี้ยก็ ซื้อได้ ผมไม่ผมไม่เน้นซื้อฮะ ถ้าไม่เบื่อ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริง เป็นซื้อลุ้นไปดีกว่าชอบลุ้นเป็นคนชอบลุ้น ลุ้นไปดีกว่า <coughs> อันไหนมาซ้ำๆมาก็ขาย เอาทุนขึ้นมาเปิดลุ้นต่อ <coughs> อันนี้ก็ยังไม่เปิดออนไลน์นะ Slayer เนี่ย มาทีต้องเจอผมต้องรีบกวาด ถ้าเราครบแล้วเราก็จะได้ ปล่อย ปกติมันจะมีเปิดออนไลน์ทำไมรุ่นนี้ไม่มีไม่รู้ไม่เข้าใจ ผลิตไม่ทัน คนซื้อเยอะไป ไม่เหมือนไอ้มดแดงเหลือบาน เหลือมาจนปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่เลยมดแดง แต่นี้มันเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่มันดูด้วยไง การ์ตูนมันมันร่วมสมัยอ่ะไอ้มดแดงเงี้ยไม่ไม่รู้จักแล้วเด็กสมัยนี้มันตัวอะไรวะ หน้าตาเฉยๆไอ้มดแดงใหม่ก็ไม่มีไง ไม่มีมาฉาย แถม ก็คงไม่ค่อยได้รับความนิยมอยู่ดีอะ แต่ผมก็ดูอยู่นะมาไล่ดูเรื่อง <coughs> มันก็ดูได้นะ ดูเพลินๆไป อย่าไปคิดว่าเรื่องมันต้องดีต้องอะไรมากบางคนแล้วมัน ดูลึกเกิน มันต้องไปเอาความสมเหตุสมผลมา <coughs> ดูเอามันอย่างเดียวพอ มาซองสุดท้าย สิบสองซองก็เยอะหน่อยนะฮะโอ้ย เหนียว เมื่อวานงอเลยเกี่ยวเมงอเลย อานิมิเออถ้ามันไม่มี เอส ดี ไอ้อูซุยเหรอวะ เออวะ เออ นิสโกะ วายซ้ำ ปราณวารี จะได้ยี่สิบสี่ใบนะครับการ์ด เอ้ยอ่ะเอ้า นี่การ์ดอา ดากิทั้งสองล่าง นี่อะไรอุซุยเทงเกน <coughs> โอ้เอ้านี่ไงบ่นปุ๊บได้เลย บ่นปุ๊บว่าเฮ้ยเออยังไม่มีเอามาเลยเทนเกน เอส ดี <coughs> นี่การ์ด อา ยังไม่โฟกัส อืม เดี๋ยวขอเทนเกนสมส่วน <coughs> โอ้ เอ็นนี้ก็มีแล้วนี่หว่าการ์ด อา อีกแล้ว การ์ด อา คู่ โทรศัพท์ร้อนอีกอะ ทำอะไรเลยโอ้ ฝนไม่ตกก็ร้อนครับ จะตกตอนเย็นเนี่ยเมฆมาอีกแล้ว อิโนสุเกะ เอออึ๊บ อืมโอ้โห เทนเกนกับทันจิโร่ <coughs> เทนเกน เทนเกนเดี่ยว ตุ๋ยท้องมาอีกแล้ว ตุ๋ยท้อง โอ้โหซ้ำเทนเกน ซ้ำแหลก นี้ มีแล้ว ปะทะกิวทาโร่ <coughs> เอาเทนเกนมาอีกแล้ว เทนเกน เอส ดี โอ้โหออกมาที่ออกเป็นตับ เฮ้ยจะไปแข่งกับโอบาไนยังไงวะ <coughs> กับกับคานาโอะ <coughs> อย่างเยอะ อันนี้เหมือนใบแรก ใบสี่เบอร์สี่เพราะว่ามันต่อจากศูนย์ศูนย์สามไง เอาดากิเอาซ้ำ โอ้โหเนซึโกะ จะหมดแล้วมั้งจะมีหกใบเปล่าวะ เทนเกนซ้ำอีกแล้ว ซาเนมิสมส่วนเทนเกนสมส่วนยังไม่มี โอ้โห ดากิ <coughs> ศูนย์ดากิ กิยู เอส ดี กิยูสมส่วนมีไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย อันนี้มียังวะ ยังไม่มีนี่หว่า ปานวาลีใช่ไหม ปานวาลีปะทะดากิ น่าจะยังไม่มีนะลูกนั้นเอ็น โอ้โห สามเทงเกน <coughs> อีกสามซองสุดท้ายนะฮะ อ๋อสี่ซอง วะ เทนเกนอีกแล้ว แขนขาด เอส อาร์ มีไหม เอส อาร์ มีไหม โอ้ไอเด๋ออีกแล้ว เด๋อสามตัว ปลอมตัว อ๋อ เอ็นมีอย่างมีแล้วมั้ง ทันจิโร่ เป็น อาร์ นะฮะ ทันจิโร่ เทงเกน เบอร์หลังๆอะ วายหมด ทันจิโร่ อันนี้มี เหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวก็ได้ใหม่มาคือ อันนี้ คู่นี้ โอเค ตามนั้น